การพัฒนาผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ
ขอโทษ แม่ค้า ชิงช้า ดินสอ ตะกร้า ไข่ดาว ทะเลาะ ก๊วย
ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ถูกต้อง ชาวนากระดูกนอนหลับโชคดี อาชีพลูกโป่ง
อาขา ยออายา ตออาตา ลออาลา ฝออาฝา งออา
ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล ผู้เรียนมีความสามารถในการทำงานเป็นทีม นำความรู้มาใช้ในการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เป็นชิ้นงานหรือโครงงาน ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม แสดงออกได้อย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข